กว่า เป็นจังหวะมโนราเต้นตุงเต้ง ก่อนโนรายังตั้งนางนางไม่ตั้งเสียแล้ว เจ้าทิ้งตะโกนน้อย ที่ไป ก่อน เคยที่ต้องเวลา ไปอาบน้ำประปาแล้วอย่าลืมว่า โนราเธอมานี่จากบ้านลืมทิ้งทานลืมการงานเพื่อนกุ้งอีเจ้าเอ๋ย ลืมกำมือเดียวจะยืดไม่ออกเศร้าบ้านนอกอย่าไปทำหัวสูงและนุย
นางรำทุกคนอย่าลืมยิ้มให้กับคนชมคนดูคนให้กำลังใจด้วยนะครับ
โชกโลกโชกโลกกลับเมืองโคนอย่าลืมโคนนะ ลืมขอบคุณสันทาที่พาแพ้เมืองกรุงทำครูต้อยคนดีที่มาลา คนบ้านโคกเขาโชกโลกโชกโลกกลับเมืองโคนแล้วอย่าลืมลา เจ้าเอ๋ย โนราโนรีทำเป็นอวดดี เวลา สิ่งเมืองใต้ กระบอกไม้บาย หากใครพบบอกให้ลงมา กลับมาฟังเสียงหนังลุงโน ราเธอมานี่จากบ้านลืมทิ้งทานลืมการงานเพื่อนฝูงเจ้าเอ๋ย ลืมกำมือเดียวจะยืดไม่ออกเศร้าบ้านนอกอย่าไปทำหัวสูงและนุย คนบ้านนอกที่โชกโลกโชกโลกกลับเมืองคนอย่าลืมโกน ลืมขอบคุ ศรัทธาที่ตาแค่เมืองลุงท่านผู้ตนคนดีที่มา คนบางโบที่จบโลกจบโลนกลับเมืองโคนลุยอย่าลืมพาลาและเศร้า โนราโบรีทำเป็นหัวดี ไป ลา ทั้งสิ่ง เมืองไป จะรอไม่ไหว หากใครพบบอกให้ลบบ้านที กลับมาฟังเสียงหนังลุงโนรา
จบเลยเหรอ โอเคโอเคโอเคเชิญรับ ของรางวัลรับมาไล่รับดอกไม้จุดนี้ก็เชิญอาจารย์เปรมจิตศรีสุวรรณจากปานาเรศเป็นผู้มอบรางวัลให้นักแสดงนะครับนะ อาจารย์เปรมจิตศรีสุวรรณจากอำเภอปานาเรศจังหวัดปัตตานี คือมอบรางวัลให้นักแสดงด้วยนะครับ พระจุดนี้ผมดูที่วัดปากอวันที่21พฤศจิกายนวันคลายวันมรณภาพของอาจารย์ทองสุสังวโร วันนั้นไปแสดงถวายอาจารย์ไปแสดงถวายแม่ชีเนียม และก็แสดงให้ ท่านผู้ที่ไปรวมบุญรวมกุศลได้ชมกันบนศาลาการประเรียนเมื่อวันที่21พฤศจิกายนเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กรุงทิพย์ ฝึกมาแล้วก็ คืนนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์กรุงทิพย์ในหมู่บ้านทุ่งค้อเราก็ได้มารวมแสดงกับอาจารย์ผู้ฝึกสอนด้วยขอขอบคุณอาจารย์กรุงทิพย์ปานเมืองที่ได้
นางรำ
ทางที่ท่านบรรยากาศในคืนนี้ครับ
นะคะ นางรำเข้าแถวนะคะรับของรางวัลเลยค่ะโอ้ยแฟนครับ
ทุกคนรับของขวัญจากอาจารย์เปรมจิต
รอล้ามค่ะ
ศรีสุวรรณจากอำเภอปานาเรศจังหวัดปัตตานีครับ โอ้มาเลยมดเราเลย
โอ้ ยบอกเลยทำไมมักเน่าจะไม่ออกนางรำชุดนี้เอาเข้าแถวเลยค่ะในการรับรางวัลเลยนะคะในการรับรางวัลด้วยเอาอย่าลงทางนู้นเลยนะเดี๋ยวลงทางนู้นเลยลงทางนู้นเลยนะคะ
ทำไมมดเราดอกไม้ ท่านแล้วทุกคน
เข้าแถวรับรางวัลเลยลงทางนู้นเลยค่ะลงทางนู้นเลย ในท่านรับรางวัลด้วยลูก
กลองเล่นกลองยี่ห้อโซนี่เดินไปแลกกลองท้ายหลูของท่านด้วยนะครับนะไปดูของในตำรวจที่แขกของเอามาบอกกันที่พบ ดีครับดีครับขอบคุณมากที่ได้มาชมการแสดงครับ
ขอบพระคุณผู้ช่วยรางวัล